ลุย ไม่ไหว ไปไม่ได้เลย ดูสิหน้ามีจุดด่างดำเต็มไปหมดกระดูออกว่าไม่ใช่เคน
ผมไม่ใช่เคนครับ
ไม่ใช่เคน
ผมโคมครับ ไม่ใช่เคนครับ
ไม่ใช่เคน
ไม่เป็นไรน้อง พี่มีตัวช่วย
ลอง Vaseline Men Face ครับผิวดูสะอาดสดใสทันที จุดด่างดำดูจางลง ผิวหน้าดูกระจ่างใสขึ้นใน สอง สัปดาห์
ผมดูหล่อมากเลยนะ
Vaseline Men Face ครับจุดด่างดำดูจางลง ผิวหน้าดูกระจ่างใสขึ้น
หากมีเรื่องเสียหน้า สมาคมไม่เสียหน้าช่วยท่านได้ แต่ถ้าหากหน้าเสียต้อง Vaseline Men นะครับผม